อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ที่จังหวัดสิงห์บุรี พามาชิม ไก่ย่างหนังกรอบที่ภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่าง ใช้ไก่เนื้อตัวใหญ่ไซโลกว่าหมักเครื่องเทศข้ามคืน ย่างจนหนังกรอบ เนื้อนุ่มละมุน แน่นอนต้องคู่มากับส้มตำนัวรวมมิตรปลาร้านัวสุดๆ ตามด้วยเมี่ยงปลาช่อนเผาเกลือ ใช้ปลาช่อนสดๆ ทานกับน้ำจิ้มสี่แบบ แกงคั่วหอยขมถึงเครื่องถึงใจ โดยเฉพาะหอยขมสะอาดมากห่อหมกปลากรายใบโหระพา เครื่องแกงหอมมาก ปลากรายเหนียวนุ่มหนึบละมุน ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้มาที่สิงห์บุรีนะคะ เรามาอร่อยเลิศกันที่ร้านไพบูลย์ไก่ย่างจังหวัดสิงห์บุรี กิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ด สายเอเชีย มาคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะ คุณคมสันน้อยศรีคุณไก่ขาสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขามาสิงห์บุรีกัน เขาต้องมากินปลาทำไมถึงต้องมากินไก่ย่างของไพบูลย์ไก่ย่างจ๊ะไก่จ๋า
ไก่ย่างของที่ร้านเราเป็นไก่เนื้อนะครับ ตัวละ หนึ่งกิโลถึงโลสองนะครับ
ค่ะ
หมักด้วยเครื่องเทศนะครับ เราต้องหมักข้ามคืน อบให้เนื้อนุ่ม แล้วเราก็นำมาย่างนะครับ ให้หนังกรอบ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มหวานนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
หอมนุ่มละมุนเมื่อเมื่อมาทานไก่ย่างต้องไปเจอส้มตำก่อน
ส้มตำของที่ร้านเรานะครับ ก็จะเป็นน้ำปลาร้าสูตรของที่ร้านทำเองนะครับ เครื่องเคียงนะครับ ก็กินกับกุ้งปูม้านะครับ แล้วก็มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ค่ะ
แล้วก็หอยแครงด้วยครับ
นี่ แน่นอนมาถึงสิงห์บุรีขาดปลาคงไม่ได้ละ
เมี่ยงปลาช่อนเผาเกลือนะครับ ตัวละประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ซึ่งต้องเป็นปลาสดเท่านั้นด้วยนะครับนำมาคลุกกับเกลือ
ค่ะ
แล้วก็เนยเพื่อให้รสชาติมันหอม จากนั้นเนี่ยเราก็นำไปรมควันด้วยกาบมะพร้าวนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเสิร์ฟกับเครื่องเคียงนะครับน้ำพริกเผาแมงดานะครับ
โอ้มีหน้าหอมมาก ค่ะ
ทานกับไข่ต้ม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ
น้ำพริกขี้กานะครับ แล้วก็มีน้ำปลาหวานทานกับสะเดาลวกครับ
ค่ะ ครบเครื่องจริงๆอีกหนึ่งเมนูที่ทุกโต๊ะมาต้องสั่งเลย
แกงคั่วหอยขมนะครับ เรานำหอยขมเนี่ยมาล้างให้สะอาดเลยนะครับนำมาแกงกับพริกแกง ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน แกงจนได้ที่ แล้วก็จะมีใบชะพลู ชะอมนะครับ แล้วก็มียอดมะพร้าว
ยังเหลืออีกหนึ่งปลา นั่นคือห่อหมกปลากรายจ้ะ
ห่อหมกปลากายใบโหระพานะครับ แล้วก็นำเนื้อปลากายขูดล้วนๆเนี่ยไปตีกับกะทิแล้วก็พริกแกงซึ่งเป็นสูตรของที่ร้าน แล้วก็ไม่มีแป้งนำไปตีจนเหนียวเด้งเลยครับ แล้วก็นำมานึ่งใหม่ๆครับ เนื้อฟูน่าทาน ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ในเวลา สิบโมงเช้านะครับ ถึง สองทุ่ม
และวันนี้หรีดขอการันตีให้ภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่างจังหวัดสิงห์บุรีเป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่างจังหวัดสิงห์บุรี ตั้งอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมือง ตำบลบางมัน ถนนสายเอเชีย กิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ด ร้านอยู่ติดกับศูนย์โตโยต้าสิงห์บุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่างของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะ
สำหรับลูกค้า เอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระด้วยเงินสด ยกเว้นกุ้งแม่น้ำและปลากระพงเป็นตัว เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน สั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ